คงจะต้องเรียนถามท่านตรงๆและหนักใจไหมครับหลังจากที่เห็นสภาพความเสียหายหลังจากที่เห็นขยะหลังจากที่เห็น เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆที่มันอยู่เกลื่อนเมืองหาดใหญ่ในตอนนี้ครับท่านอธิบดีครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับผมท่านท่านหนักใจไหมฮะหลังจากที่เห็นภาพภาพตรงนี้แล้วนะหลังจากที่อยู่ในช่วงฟื้นฟูแล้วเห็นความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเห็นขยะอยู่เกลื่อนเมืองนะทางคพมีความมีความหนักใจไหมฮะหลังจากที่เห็นภาพแล้ว
ครับก็ก็ต้องบอกว่าขยะเยอะกว่าที่ประมาณการไว้ครับท่านครับ
อื ม
คือจริงๆตอนตอนแรกขขยะประมาณการไว้ประประมาณหลักหมื่นนะฮะแต่ตอนนี้ขึ้นขึ้นประมาณแสนตันนะครับ
อืม เป็นแสนตันเลยอืม
เพราะว่า ครับครับประประประเด็นคือขยะที่หาดใหญ่ตอนเนี้ยมันจะมีขยะตามครัวเรือนเยอะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็น้ำท่วมค่อนข้างสูงพอน้ำท่วมสูงมันเลยมีขยะเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ขยะหลายหลายส่วนที่ที่เป็นขยะชุมชนที่มากกว่าปกติครับ
อืม ครับผมนะฮะแล้วหลังจากที่เราได้เห็นประเมินสภาพการต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องทำอย่างไรต่อไปครับ
ครับคือตอนนี้จริงๆทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีหลายท่านนะฮะรวมทั้งรองนายกสุชาติเนี่ยก็ก็สั่งการแล้วก็ลงพื้นที่กันมาช่วยนะฮะ
ครับผม
สั่งการรวมรวมทั้งผมด้วยปัจปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เราเคลียร์ขยะไปแล้วประมาณประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อื ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนนี้เราเคลียร์แล้วประมาณหลักหมื่นตันครับหลักหมื่นตันเราตั้งเป้าที่ประมาณแสนแต่ว่าตอนนี้เป็นเป็นช่วงที่วันนี้เพิ่งมีการประชุมเสร็จเนี่ยเป็นช่วงที่เรากำลังเร่งสรรพกำลังตอนนี้ทหารก็เข้ามาช่วยเต็มที่
ครับผม อืม
กระทรวงกระทรวงทุกกระทรวงลงมาหมดครับกระทรวงคมนาคมกระทรวงทรัพย์
ครับ
นะครับแล้วก็ทั้งอบจทั้งเทศบาลทุกคนเนี่ยเตรียมเตรียมพร้อมทั้งหมดแต่ประเด็นตอนนี้คือต้องเพิ่มเครื่องจักรนิดนึงฮะต้องเพิ่มเครื่องจักรนิดนึง
อืม ครับ
เพราะว่าตามตรอกซอกซอยมันมีขยะขยะเฟอร์นิเจอร์เยอะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยใช้แต่คนไม่ไหวครับ
อืมครับๆ
ใช้ใช้แต่คนไม่ไหวหมายความว่ามันต้องมีรถแบ็คโฮเล็ก
ครับ
รถรถดันรถอะไรที่ที่ที่มาช่วยคีบไม่ไม่งั้นจะทำไม่ทันครับผมครับ
ครับครับครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเองก็คงจะต้องเอาใจช่วยนะครับการฟื้นฟูเมืองในครั้งนี้นะครับคงจะต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลยทีเดียวแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยต้องอ่ากำจัดขยะที่อยู่เคืองเมืองในขณะนี้ไว้ก่อนนะครับสมมุติว่าตอนนี้นะฮะเราเราเรามองเห็นแล้วว่าโอ้จำนวนขยะมันน่าจะถึงแสนตันนะครับคราวนี้การการกำจัดขยะหรือนำขยะไปไว้ก่อนเพื่อที่จะกำจัดภายหลังจะต้องมีการเตรียมพื้นที่หรือเตรียมบุคลากรเตรียมอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยไหมครับ
ครับ คือคือตอนนี้ วิ วิธีการคืออย่างนี้ครับ
ครับผม
เราต้องพยายามเอาขยะออก ออกมาจากบ้านครัวเรือนมา มา มาที่จุดพักในตัวเมืองนะครับ
อือฮึ
ซึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าสะพานดำ
อา ครับผม
สะพานดำเนี่ยมีพื้นที่ หก ไร่ก็ก็ตามที่หลาย
ครับ
ๆ ท่านอาจจะเห็นในทีวีนะฮะ
ครับผม
วันนี้ผม ผมลงพื้นที่จริงมาดูเนี่ยก็ ก็พบว่า capacity อ่ะมัน มันรับได้ประมาณหมื่น หมื่น หมื่นกว่าตัน หมื่นกว่าตัน
อ๋อครับ
เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเนี่ยต้อง ต้องพักแล้วออก
อื
ต้องพักแล้วรีบออกเพราะฉะนั้นใน
มครับ
ในการรีบออกเนี่ยตอนนี้เราวันนี้เพิ่งประชุมเสร็จเมื่อกี้ที่ผมนั่งประชุมอยู่
ครับผม
เราก็มีจุด จุดพักใหญ่เลย สิบหก ไร่
อืม
สิบหก ไร่ตัวนี้ใหญ่รับ รับได้เป็นแสนตันเลย
ครับ
อันนี้คือที่ ที่ ที่ ที่ตรงตำบลเกาะแต้วนะครับ ซึ่งซึ่งใกล้กับโรงเผา
ครับ
โรงเผาขยะของทีพี
ครับ
ไอ ด้วยครับ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นหลัก หลักการทำงานก็คือตอนนี้ทุกคนก็พยายามให้ประชาชนเนี่ยเอาขยะออกมานอกบ้าน
ครับ
แล้วก็ แล้วก็เอารถเล็ก รถอะไรต่างๆเนี่ยพาขยะไปไว้ที่สะพานดำจุดพัก
ครับ
เพื่อให้ขยะของประชาชนหมดเร็วที่สุดแล้วจะเข้าไปบิ๊กคลีนนิ่ง
อื
หลังจากนั้นนี่
ม
จะเอา รถเนี่ยไปส่งที่เทศ เทศบาลที่ตรงเกาะแต้วครับเพื่อเพื่อเตรียมเผาต่อไปครับผม
ครับผม อ๋อแสดงว่าตอนเนี้ยสถานที่กำจัดขยะเนี่ยนะครับมีความพร้อมแล้วนะครับแล้วก็อามีความพร้อม
ครับ มีความพร้อมนะครับ มีความพร้อม
จำเป็นไหมครับว่าต้องกระจาย อ่า ขยะเหล่าเนี้ยไปยังพื้นที่อื่น ๆ เพื่อที่จะกำจัดได้เร็วขึ้นด้วยอะครับ ท่านอธิบดีครับ
เอ่อ คือ คือตอนนี้ใน ในเรื่องประเด็นจุดพักเนี่ยโอเคแล้ว แล้วก็ใน
อืม ครับ
ในเรื่องประเด็นตัวเผาเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่เรากำลังคุยอยู่
ครับ
ถ้า capacity การ การเผาไม่ ไม่พอเราก็กำลังคิด ออปชัน เสริมอยู่ครับ ครับ
อืม อะ คราวนี้
ครับ
ให้ อ่า พี่น้องประชาชนนะครับเบาใจได้ว่าทาง อ่า กรมควบคุมมลพิษ หรือทางรัฐบาลเนี่ยได้เตรียมแผน หนึ่ง แผน สอง เตรียมไว้แล้วนะครับว่า ในการที่จะกำจัดขยะใน
ครับผม
อ่า ลำดับต่อไปเนี่ยจะทำอย่างไรบ้าง คราวนี้ขยะที่มีจำนวนมากเหล่าเนี้ยครับ ท่านอธิบดีครับ โอ้ มีหลายคนบอก อุ๊ย มันก็จะมีทั้ง เอ่อ เศษเฟอร์นิเจอร์ สิ่งซากปรักหักพังต่าง ๆ หรือบางที อุ๊ย มันมาจากทางโรงพยาบาล จะมีพวกขยะติดเชื้อ หรืออะไรที่มันเป็นอันตราย ที่จะเป็นอันตรายต่อ อ่า ผู้ที่จะเข้าไปพักอาศัยต่อไปยังไงหรือไม่ อันนี้มี มีการ เอ่อ เตรียมการหรือว่าได้มีการ อ่า จัดการในเรื่องนี้ยังไงด้วยไหมครับ ท่านอธิบดีครับ
ครับ คือใน ในเรื่องของขยะติดเชื้อหรือขยะต่างๆเนี่ย เรา เราก็คุยกับชาวบ้านว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ ก็อยากให้เตรียมแยกเอาไว้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ
อื ม
เดี๋ยวเราก็จะไปแยกเอง
ครับ
ครับ ครับเพราะเพราะว่าก็ต้องบอกตามตรงว่าตอนนี้ชาวบ้านน่า
<laughs> ครับ
น่าเห็นใจนะครับบางทีของมีไม่พอไม่มีถุงพลาสติกไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม อือ ๆ ๆ ๆ
หลาย หลาย หลายๆทางถ้าตรงไหนผมเห็นชาวบ้านน่ารักนะ ถ้าตรงไหนมีเขาก็แยกให้
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่มีเราก็เตรียมแยกเองครับ ครับ ก็คือเตรียมแยกเองคืออย่างนี้ครับคือ
อืมๆ ครับครับ
คือพอไป ไปที่ไซต์เนี่ยไปที่ไซต์จุดพักเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็ ก็จะมีพวก พวกที่เขามีทีมขนของนะครับเช่นซาเล้งหรืออะไรที่เขาขนในธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ทีมของจังหวัด เขาก็จะแยกพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ขยะติดเชื้อออกมานะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ แต่ถ้ามัน มัน มันไม่มีจริงๆ เราก็จะไปแยกที่จุด จุด จุดพักก่อนที่จะไปเผาครับ
อ๋อ อา มันจะมีขั้นตอนแบบต่าง ๆ เหล่านี้ไปด้วยนะครับ แล้วคราวนี้
มีครับ มีครับ
พวกกลุ่ม อ่า ที่เป็นสถานที่แหล่งน้ำล่ะครับ อา แหล่งน้ำเนี่ยมักจะบอก โอ้โฮ ก็ทุกอย่างน่ะมารวมอยู่ในแหล่งน้ำแล้ว คราวนี้เราจะต้องมีการฟื้นฟูแหล่งน้ำต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำสาธารณะ แหล่งน้ำที่ชาวบ้านได้ใช้ในกิจวัตรประจำวันยังไงครับ ท่านอธิบดีครับ
ครับ ก็ตอนนี้แหล่งน้ำเรา เราก็ตรวจหลายจุดนะฮะทั้งคลองรอหนึ่ง
ครับ ครับ
ทั้งทะเลสาบสงขลาทั้งแถวสทิงพระ
ครับ
จุดต่างๆที่
ครับ
ที่เป็นจุดสนใจของชาวบ้านนะฮะ
ครับ
จริงๆ ณ ปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแหล่ง แหล่งน้ำเนี่ย ถ้าออกซิเจนจะน้อยลง แล้วก็มีความขุ่นมากขึ้น
อืม
ก็เพราะว่ามันโดนความขุ่นจากน้ำที่มันชะผ่านแปลงเกษตร
ครับ อือฮึ
ชะผ่านกองขยะธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมัน
ครับ
มันก็ มันก็เป็น เป็นเรื่องปกติว่ามันจะต้องเจอบ้าง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้พอดีมันมีน้ำทะเลหนุนสูงนิดนึง ทำให้น้ำมันนิ่ง
อืมๆๆ ครับ
น้ำมันค่อนข้างนิ่ง ก็เลยทำให้น้ำทยอยออกช้า แต่ผมเข้าใจว่าอีก
ครับ
อีกไม่เท่าไหร่เนี่ย พอน้ำเริ่มเคลื่อนตัวเนี่ย ความเป็นธรรมชาติของน้ำจะดีขึ้น
อ
ส่วนในเรื่อืงของโล
ม
โลหะหนักเนี่ยทางตอนนี้เรา
ครับ
เรามีการเก็บตัวอย่างอยู่นะครับ อีกอีกไม่กี่วันคงจะทราบผลนะครับ
ครับผม อือฮึ
คงจะทราบผล ถ้า ถ้ามีจริงๆ เรา เราก็จะคุยเรื่องการแจ้งเตือนหรือวิธีการจัดการตามแหล่งกำเนิดที่เป็นต่อไปครับ
อืม ก็คือมีการฟื้นฟูคุณภาพในแหล่งน้ำต่าง ๆ เหล่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับครับผมนะครับ คราวนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะต้อง concern หรือว่าตระหนักถึงในช่วงหลังน้ำลดเนี่ยนะครับ ในการกำจัดทั้งขยะ หรือว่ากลุ่มน้ำเสียต่าง ๆ เหล่าเนี้ย ทางท่านอธิบดีอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆ ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสาธารณูปโภคหลายอย่างกำลังมา ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟต่างๆนะครับ
ครับผม
ก็อาจจะทำให้ ให้การดำเนินการของทั้งประชาชนแล้วก็ทางฝ่ายรัฐะเนี่ยค่อนข้างจะอาจจะได้ ได้ไม่เต็มร้อย ยกตัวอย่างเช่น
อืม
เวลาน้ำท่วมเสร็จก็อาจจะมีฝุ่นบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็
ครับ
ผมก็อยากให้ทางประชาชนชาวบ้านเนี่ยใส่ ใส่หน้ากากป้องกันนะครับ เพราะว่าเผื่อถ้าตรงไหนที่มีฝุ่นก็ควรใส่หน้ากาก
อืมอือๆ ๆ
เพราะว่ามัน มันเป็นการป้องกันเบื้องต้น แต่ในส่วนรัฐ
ครับ
รัฐะเรา เราก็จะมีการฉีดน้ำให้บ่อยขึ้น
ครับ
เพื่อลดฝุ่นอยู่แล้วนะครับ ครับ
ครับผม นะ อันนี้คือพี่น้องประชาชนระวังตัวเองนะ ระวังตัวเองในการที่จะเข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ทำความสะอาดต่าง ๆ เหล่านี้นะครับ ส่วนทางภาครัฐนะ ภาครัฐเองเขาก็จะทำการเก็บนะ ทุกอย่างที่คุณนำออกมาจากบ้าน หรือว่าตามตรอกซอกซอยต่าง ๆ เนี่ย ออกมาให้ได้เร็วที่สุดมากที่สุดนะครับ อ่าครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ
คราวนี้ ส แสดงว่าตอนเนี้ยมันมีการทำงานร่วมกับ อ่า หน่วยงานอื่น ๆ ด้วย กรมควบคุมมลพิษก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งแหละที่เข้าไปมีส่วนนะครับ สำหรับ อ่า ในการที่จะดูแลเรื่องเนี่ยนะครับ มลพิษต่าง ๆ ที่มัน อ อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เกิดน้ำท่วมเนี่ย ทาง ทางกรมต้องเข้าไปร่วมมือกับหน่วยงานใดยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับในในเรื่องของมลพิษเราก็จะร่วมกับหน่วยงานทุกทุกทุกส่วนนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
กระกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม
หรือว่าในในส่วนของบ่อบำบัดน้ำเสียของกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ครับผม ครับ
หรือว่าในส่วนอปทเนี่ยเราก็ร่วมมือทุกส่วนเพราะว่าเราจะต้องร่วมมือไปตรวจทั้งระบบบำบัดน้ำเสียระบบขยะ
อื
นะครับในส่วนของจังหวัดในเรื่องอากาศนะครับ
ม ครับ
แล้วก็แหล่งแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นกับจังหวัดไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำ สาธารณะต่างๆรวมถึงทะเลสาบสงขลาครับอันนี้เราต้องเข้าไปช่วยแล้วก็มอนิเตอร์ดูให้มั่นใจว่าสภาพคุณภาพน้ำมันดีขึ้นหรือไม่
อืม อือฮึ
หรือว่าหลังจากนี้เราจะต้องมีแผนฟื้นฟูอย่างไรครับ
ครับ คาดว่าจะใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไรครับ หลังจากที่ อะ เราเห็นสภาพการณ์แล้วนะครับ ทางกรมได้มีการคาดการณ์ไหมครับว่า ใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูต่าง ๆ เนี่ย คาดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณถึงเดือนไหม เกินเดือนไหม หรือประมาณเท่าไรได้ครับ ท่านอธิบดีครับ
ผมผมว่าในในส่วนของขยะและการกลับมาใช้ชีวิตของประชาชนเนี่ยน่าน่าจะเป็นไปตามไทม์ไลน์ของท่านนายกก็คือสิบสี่วันนะครับ
อือฮึ ครับผม
สิบสี่ วันที่กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ
ครับ ครับ
ส่วนในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อือฮึ
ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณสิ่งที่จะพบหน้างานแต่ถ้าณปัจจุบันไปถ้าเป็นในเรื่องของความขุ่นในเรื่องปกติพวกนี้
อื ม ครับ
ในเดี๋ยวในทางธรรมชาติอ่ะมันพอจะบำบัดได้ครับ
ครับ ครับ ครับคราวนี้เรา
ครับ
เรา เราเห็นภาพน้ำที่ลงไปที่ทะเลสาบสงขลา อย่างที่เมื่อกี้ท่านอธิบดีบอกแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปตรวจสอบเรื่องของโลหะหนักต่าง ๆ ที่มันอยู่ตรงนั้นนะ ถ้าเผื่อว่าเจอจริง ๆ ในปริมาณ อ่า พอสมควร อย่างเงี้ยนะครับ ขั้นตอนที่เราจะทำการบำบัดมันมีวิธีการอย่างไรบ้างครับ ท่านอธิบดีครับ
ครับก็ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดนะครับถ้าถ้าถ้ามันเป็นแหล่งกำเนิดที่ชั่วคราว
อือฮึ
ก็คือเช่นมันผ่านแหล่งอะไรที่ชั่วคราวเนี่ยเดี๋ยววิธีบำบัดธรรมชาติมันจะหายไปเอง
อา ๆครับๆอ๋อ
เพราะว่า เพราะว่าพอฝนตกหรือว่าพอน้ำผ่านมาครับ
ครับ ครับ
ความเจือมันจะถูกเจือจางโดยธรรมชาตินะ
อืม
ครับ แต่แต่ว่าถ้ามันมาจากแหล่งกำเนิดเพราะว่าเวลาเกิดเราต้องหาแหล่งกำเนิดก่อน
ครับผม
ถ้ามันมาจากแหล่งกำเนิดเช่นมีส่วนน้ำมันรั่วหรือมีอะไรพวกนี้
ครับ
มันจะต้องไปแก้ที่แหล่งกำเนิดอันนี้อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องดูต่อไปครับ
อืมไม่จำเป็นจะต้องใช้
ครับ
อี เอ็ม บอล อะไรที่ไปโยนนู่นโยนนี่ไม่จำเป็นนะ แต่ว่าธรรมชาติมันจะบำบัดด้วยตัวเอง
อ๋อ
อย่างงี้ครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า E- อี
อา
เอ็ม เนี่ยมันจะเหมาะกับน้ำนิ่งน้ำขังที่ใช้ชั่วคราวแต่แต่แต่ว่าพอระระยะหนึ่งใน
อ๋อ ครับ
อี เอ็ม อ่ะเราก็ต้องใช้การถ่ายเทน้ำให้ให้น้ำมันไม่อยู่กับที่นะครับเพราะว่า
อืม
อี เอ็ม มันคือจุลินทรีย์ครับพอพออยู่ไปนานๆมันมันจะแปลงร่างได้
ครับ อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเราเราก็จะใช้เพื่อชั่วคราวประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับเพื่อเพื่อใช้ในการให้จุลินทรีย์มันกินของเสีย
อืม ครับ
ในระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าในระยะเวลาหนึ่งเราก็ต้องพยายามถ่ายตัวนี้ออกไปด้วยครับ
แบบนี้เราต้องแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนไหมครับ หรือว่าพี่น้องประชาชนสามารถที่จะขอรับพวกกลุ่มจุลินทรีย์แบบนี้ได้ที่ไหนอย่างไรได้บ้างไหมครับ?
ได้ที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สิบหกสงขลาเลยครับของกรมควบคุมมลพิษ
อืม ครับ
ที่ที่อยู่ตรงตรงข้ามมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ อันนี้หมายถึงในสงขลานะครับแต่แต่ที่
ครับผม
แต่ที่จังหวัดอื่นเนี่ยตอนนี้ผมสั่งผลิต อี เอ็ม ทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อืม
เพราะว่ามันมีโซนน้ำท่วมหลาย หลายโซน
อาครับ
ก็ยินดีให้ประชาชนเนี่ย
ๆ ๆ
หนึ่ง อี เอ็ม เนี่ยไม่ ไม่ได้ใช้แค่น้ำ น้ำนิ่งเฉยๆ
ครับ
ในขยะที่บางส่วนเนี่ยที่เริ่มมีกลิ่นเนี่ยก็เอา อี เอ็ม มาราดได้นะครับ
อ๋อจะช่วยลดกลิ่นต่าง
มันก็ช่วยได้
ๆ เหล่านี้
ใช่ใช่เลยครับ
อ๋อ
ใช่เลยใช่เลย
เออ ๆครับ ๆ อา คราวนี้เมื่อ เมื่อสักครู่ท่าน ท่านอธิบดีพูดถึงในพื้นที่อื่น ๆ คราวนี้แนวทางการดูแลในจังหวัดอื่น ๆ เนาะ จะเหมือนกับที่หาดใหญ่สงขลาด้วยไหมครับ?
เหมือนครับ เหมือนครับเหมือนเหมือนกันเลยตอนนี้
เหมือนกันเลยนะ
ตอนนี้สิ่งแวดล้อมภาคทุกคนก็ลงไปในพื้นที่เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้ว แล้วก็ไป
อืม
คือหลักการคือเราไปตรวจแหล่งน้ำ ระบบบำบัดน้ำเสีย
ครับ ครับ
ระบบขยะว่ามีประเด็นปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ แล้วก็เราจะวิเคราะห์ปริมาณขยะ แต่ว่าจังหวัดอื่นค่อนข้างจะโชคดีนิดนึงตรงที่ว่าน้ำท่วมไม่สูงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นปริมาณขยะก็จะไม่เยอะมากครับ
อื ม อืม อา นะครับ นี่ก็ผมว่าจริง ๆ ผู้ที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้คงจะเบาใจได้ล่ะนะครับ เพราะว่าทางกรมควบคุมมลพิษเองได้เข้าไปตรวจสอบดูแลนะครับ หลังจากที่ อ่า น้ำลดระดับลงแล้ว แล้วก็ในหลาย ๆ พื้นที่เข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ แล้วก็บางพื้นที่ที่อาจจะยังมีน้ำท่วมอยู่นะครับ ทางกรมควบคุมมลพิษเองก็เตรียมการที่จะเข้าไป อ่า เข้าไปฟื้นฟูนะครับ แหล่งน้ำตามธรรมชาติต่าง ๆ หรือว่า อ่า จัดการเรื่องของขยะสิ่งตกค้างที่มันเกิดขึ้นหลังน้ำท่วมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเบาใจได้นะครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายครับ ท่านอธิบดีครับ อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่เนี่ยกำลังฟังอยู่ในขณะนี้ แล้วเขาคาดหวังว่า เอ้ย เนี่ยมันจะกลับขึ้นคืนสู่ปกติได้ในเร็ววัน กรมควบคุมมลพิษอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทั่วประเทศในขณะนี้เชิญเลยครับ
ครับ ก็อยากจะแจ้งประชาชนทุกคนว่า ไม่ ไม่ใช่แค่กรมอย่างเดียว ทางรัฐบาลทุกคนก็ตั้งใจกันเต็มที่นะครับแล้วก็อยากคืนชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เร็วที่สุดครับ
อืม ครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้ แล้วถ้าเกิดมีอะไรเนี่ย
อืม
บางทีมีอะไรก็ inbox มาที่เพจกรมควบคุมได้นะครับ
อืม
แค่ search คำว่ากรมควบคุมมลพิษใน Facebook
ครับ
ถ้ามีอะไร inbox เบอร์โทรศัพท์ เหตุการณ์ต่างๆได้ เราก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางในการที่ส่งข่าวต่อหรือว่าดำเนินการด้วยช่วยเหลือประชาชนครับ
ร่วมเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะฮะ นะฮะ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ครับต้องขอขอบพระคุณครับ
ใช่ครับ
ท่านดอกเตอร์สุรินทร์วรกิจธำรงครับ อธิบดีกรมควบคุมมลพิษที่ได้มาพูดคุยกับทาง เก้าสิบหกจุดศูนย์ พูดตรงประเด็นในวันนี้ ขอบพระคุณท่านมากเลยนะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ